วันนี้เปิดเทอมวันแรกให้แต่งตัวเองเนี่ยเป็นไงบ้างวะ
มาแล้วครับพ่อ
วันนี้เปิดเทอมวันแรกเป็นไงบ้างวะลูกโดปสี่แล้วด้วยดิให้แต่งตัวเองเนี่ยเป็นไงบ้างวะ
มาแล้วครับพ่อ
เฮ้ยลูกโด เต็มยศเลยนะวันนี้
แน่นอนครับพ่อเปิดเทอมวันแรกก็ต้องจัดเต็มกันซะเลย
เฮ้ย เดี๋ยวฉันบอกเต็มยศอ่ะผิดระเบียบเต็มยศเลยเว้ย นี่อะไรเนี่ยจิ้งจกอะไรเนี่ย
อ๋ออันเนี้ยสัตว์เลี้ยงของผมครับพ่อรู้ไหมเลี้ยงไว้ทำไม
เดี๋ยวมา
เลี้ยงไว้ทำไมพ่อพูดไงอ่ะ
แล้วหมวกเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่รู้จักเหรอโดนจักอ่ะโดนจักอ่ะกับก้าแบบเป็นกับก้ารู้จักเปล่า
กับก้าวอะไรวะแว่นอะไรเนี่ยสีฟ้าเนี่ยฮะ
อันนี้มันไม่สายตาไงพ่อ
สายตาอะไรวะสีฟ้าอย่างงี้ถอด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 
โอ้โอ้ พ่อ พ่อทำไมเนี่ย
เฮ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย
อ๋ออันเนี้ยก็เพื่อขอไอ้ตัวตะกี้ไงพ่ออยู่คนเดียวมันเหงา
ดูดิ โอ้กระเป๋าอะไรเนี่ยผิดระเบียบ
มันจะผิดระเบียบได้ไงพ่อดูชุดคลุมนี่มันก็เข้ากันดีออกไม่เห็นเหรอ พ่อหนูนะคือ นักเรียนล่าสูงเลยพ่อ
นักเรียนล่าสูงเนี่ย
ดาภาวารี
ลา
โอ้ยเจ็บ
ออกไปหมดเลยนะ
พ่อไม่ต้องทำไมอ่ะ
โอ้กระเป๋าหนักด้วยเดี๋ยวดิ มีอะไรเนี่ย
ก็ก็ก็หนังสือไงพ่อ
เฮ้ย หนังสือจริงๆด้วยว่ะโห
เห็นไหมผมบอกแล้วหนังสืออย่างนั้นเลย
หนังสือการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรเนี่ยนะ มีอะไรอีก วันพีซด้วยเหรอโอ้โห
ก็หนังสือไงพ่อ
แล้วเนี่ยแผ่นเกมเอาไปเล่นที่โรงเรียนไง นี่ฉันให้แกไปเรียนหนังสือความรู้เว้ย แกไปทำอะไร เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ไม่มีอะไรครับพ่อ
แล้วอะไรมันดุกดิกดุกดิกตรงนี้เนี่ย
ไม่มีครับพ่อ พ่ออย่า
เฮ้ยมาดู
พ่อทำไมเนี่ย
สวัสดีครับ
โอ้โห นี่แกบองไปด้วยเนี่ย
เอาคืนมาพ่อ ผมเอาไปเล่นเฉยๆอ่ะ
ไปโรงเรียนเว้ย ของไม่เล่นได้ไงวะ แล้วไม่แกลงพุงอะไรวะเนี่ย
ก็พ่อแหละหนูโตขึ้นทุกวันน่ะพ่อก็ไม่ยอมซื้อชุดนักเรียนใหม่ให้อ่ะหนูก็เลยอ้วนขึ้นนี่เห็นไหมอ่ะ
อ้วนเฮ้ยเสียงอะไรกุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊กวะ
ไม่มีอะไรพ่อ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่า
เฮ้ยไม่ขนมอะไรเยอะแยะเนี่ย
หนูก็เอาไว้กินตอนครูสอนไงอ่ะมันจะได้ไม่ ง่วงไงพ่อ
เฮ้ย แหนงเกงอะไรมันตุงๆด้วยวะเนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
อย่าพ่อไม่มีอะไรแล้วไม่มี
มีอะไรเนี่ย ดูดิ โอ้ แกพกกินลิ้วตาไปกินด้วยเหรอเนี่ย
ก็ก็ก็กินไก่นี่ไงกินอย่างเดียวมันเบื่อ
เฮ้ย เฮ้ย ไหนดูดิ
อะไรอีกอะ
เฮ้ย ทำไมตูดมันบวมอ่ะ
ไอ้ก็ชีงูสองหัวมันกัดตูดเลยพ่อมันยังไม่หายบวมเลยอะ อะไรยุกยิกยุกยิกเนี่ย อะไรอะ
เฮ้ยลูกดอกเป็นไรอะ ไอ้หายบวมมันบวมข้างเดียวอะ
ก็หายข้างเดียวไหมพ่อ
ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะพ่อเฮ้ยอย่าอย่า
นี่แกพกตุ๊กตาไปโรงเรียนเนี่ยเหรอ
หนูก็เอาไปให้สาวไงพ่อ
เป็นเด็กเป็นเล็กจีบสาวแล้ววะ นี่ฉันสังเกตอะไรแปลกๆนะ ไอ้ กางเกงนักเรียนแกมันสีน้ำเงินไม่ใช่เหรอวะ นี่อะไร เฮ้ยนี่แกใส่กางเกงอยู่บ้านไปโรงเรียนไง
โอ้ยเจ็บ
เอ้าแล้วถุงเท้าเนี่ยทำไมเขียวข้างขาวข้างวะ
มันเป็นเทรนครับพ่อแฟชั่นวัยรุ่นน่ะพ่อไม่รู้จักหรอก
วัยรุ่นมันมันบวมวะดูดิ
อย่าพ่อ
อะไรเนี่ย
โอ้โห
เครื่องแกงมันพกไปวะฮะ
ไม่มีแล้วพ่อหมดแล้ว หมดแล้ว
หมดอะไร
อะไรอะไรพ่ออย่าอย่า
ขนมแกก็กินเลย
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
แก ไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่สิบโมงแล้วเนี่ยฉันยังไม่ได้ไปส่งแกไปโรงเรียนเลย
โอ้
ไปรีบไปเปลี่ยนชุด แต่งตัวนานจังเลยวะ
เสร็จแล้วครับพ่อ
อืมไหนดูสิ โอ้ยผมแกนี่นะ ตอนเย็นแกไปตัดมาเลยนะ
พ่อ
ขอบอกเนี่ยแกเอาขึ้นทำไมนักเลงเหรอ
กันนิดหน่อยครับพ่อ
เดี๋ยวร้อง
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เนี่ยโรงเรียนวนวแกรู้จักไหมชื่อโรงเรียนอ่ะ
โอ้ยก็หวานน้อยวิทยาไอ้พ่อ
เฮ้ย แล้วที่แกเอาชื่อเล่นมาปักเป็นชื่อเลยวะ
โอ้โห ก็หนูเขียนชื่อจริงไม่เป็นเนี่ย
ลูกง้อ แกเนี่ย ดึงตึง
ตึงแล้ว
โอ้ย ถุงเท้าไปม้วนนี้เนี่ย
ก็มันยาวเกินไปอ่ะพ่อเท้าอ่ะ
ระเบียบไว้เอาขึ้นมา
ก็ได้ก็ได้
ลุกขึ้นมา แต่งตัวให้มันเรียบร้อยฉันไม่มีอารมณ์ไปส่งแกแล้วเว้ยแกไปโรงเรียนเองเลย ไป
ครับพ่อ
รีบไป
น่ากลัว
เฮ้ย แกใส่รองเท้าแตะไปโรงเรียนได้ไงวะ